ไม่ใช่สกิลตัวละคร
ไม่
ว้ายังโหด
หัวครับกู
คิดได้ยังไงว่าไม่ใช่ตัวละครอ่ะ
ยิงได้มันพี่เปล่าน้องแม็ก
เข้าหัวนี่
เออ
ยิงโคตรอืดอ่ะ ความเร็วเคลื่อนที่50สกิลตัวละครไม่ใช้ครับไอ้ที ฝีมือล้วนๆอ่ะเล่นอย่างนี้ฝีมือล้วนๆอ่ะ แต่จะวิ่งอืดจริง
มึงดูกูดิกูมีธงไว้ตรงคอด้วย
เฮ้ยตรงนี้ใครมีสีน้ำเงินบ้างเหรอ
ไม่รู้
ไม่มี มีแต่สีเหลืองอะอยู่ตรงนี้
ไอ้แม็กอยู่ตรงไหนแม็ก แม็กวิ่งไปไหน
ข้างล่าง
ข้างล่างนะมะ
ทางตรงสีเขียวนั่นเลย
ไฟกูมองไม่เห็นวะ
กูยิ่งตรงนั้น
มึงไม่เล่นกลางเลย ปังแกลอย ใครมีเอเวอร์ขึ้นได้เปรียบอ่ะ
ดูเสื้อสีน้ำเงินนี่ขี้เหร่จัง เสื้อสีน้ำเงินขี้เหร่จัง สีเหลืองอะสวย
เออสีเหลืองสวย
สีเขียว
1-1ครับจังหวะนี้
หมวกโบเลย
ครับ
ผมไม่เคยตีกันขี้เหร่มันต้อง
แล้วทำไมในรูปมันไม่เหมือนกัน
โร
ก็สีเหลืองสวย
ฮะ
สีเหลืองสวย
สีน้ำเงินเหมือนสีเขียว
การแกล้งเพื่อนที่เฮียมาก
ตั้งขับไปอยู่แต่เข้ามา
เดี๋ยวมันกำลังเข้าสู่ช่วงนี้อยู่
เราเรียกว่าจะเอา125แล้ว
มีสีอะไรพี่เบส มีสีอะไร
เอ็ม เอ็มมันตนาบ้านเลย
นี่กันครับ
ใครชนะเก๊กหน่อยก็ได้นะ ฮะถ้ามึงชนะเป็นเก๊กหน่อย
เก๊กเลย
เดี๋ยวเก๊กครับกดท่าเต้นอ่ะ
เล่นนี้
ไปไม่ได้หรอก
เพื่อเปลี่ยนแบบนี้
แต่เอ๊ะเรากำเลย
พี่เบสมีสีอะไร
เป็นเงิน
ถ้าเต้นมัน
คงไม่ใช่ศรีธัญญามารุ่นน้องมาบอกไง มันบอกว่ามันอยู่ศรีธัญญา
ยังมีนักกีฬาเยอะแยะเลยนะ
เงินได้มาสีฟ้าเลยนะ
พอๆกัน
ดีแล้วไม่ต้องจ่ายแล้วแค่เสื้อ
ก็วิ่งท้ายอย่างนี้ไม่แนะนำให้กดตั้งไอวอลไกลนะครับ
ใส่ทำไมเสียเสื้อ
เล่นแบบนี้ไม่แนะนำให้กดตั้งไอวอลยิงเอมันอยู่ไกลไกลจากเราอะเพราะมันวิ่งไม่ถึง
ไอวอลก็ตั้งโคตรช้าเลยอันนี้
เออช้าจริง แบบตั้งช้าช้าสุดหมดทุกอันอ่ะตอนแรกก็เอาตังค์500แล้ว
เฮ้ยแก๊งนั่นมาแล้ว
มา
ไปเรา
เกินเที่ยงครึ่งแล้ว
เกินมา3 นาทีไป ไป ลุยโอ้ต่อ
แขนขันกระโดดแบบสโลว์ครับ
ก็เลยสุดเลย
นี่สีเหลืองยังไม่รวมตัว
มาวันนี้
รวมแล้วนี่กำลัง
เฮ้ยแล้วกูไม่มีเน็ตเนี่ย
ยังไม่จ่ายยังไม่ได้เสื้อเออดีแล้วไม่ต้องจ่ายไม่ต้องเอา
ต้องเอาหรอก
ขึ้นไปไหม
เอาเนาะ เออว่ะลืม
พี่โอมาแล้วจ่ายดีกว่า
ไม่ได้บอกตัวกูตรงกลาง
กลางเลยเด้อเข้ากลางเลยเด้อเฮ้ย
ค่าเสื้อกับกูค่าสีกับพี่
มาแม็กโม ฮืดไหม
อันไหนแม่ง
วิ่งโคตรช้า
มาเอาโกนแล้วค่อยให้เงิน
ไม่ไม่เป็นไรเจอไม่เอาโกนเปิดไม่
ไอ้คนรู้นะเร็วนี่จบตั้งนานแล้ว
โง่เออมึงไม่เห็นที่สายเดียวพูดนะ
เอาโกนเพื่อน
ฮะ
เอาดูเลยก่อนเลยเอ้ยต้องไปลบขาแล้ว
คือช้าหมดทุกอย่างอ่ะ
ไอ้ช้างนี่ก็จบเกมช้าแล้วเนาะไอ้สัส
ไปก่อนเนอะ
ขับตัวตายอ่ะ แข่งกันอย่างนี้ไม่ใครตายก่อนคนนั้นชนะ ไว้เลยจ้ะ วิ่งแอบกันหมดเลย
เรียกต่อแถวนี้นะ
อย่างหาวิ่งแอบกันหมดเลย ไอ้ทองวิ่งแอบใหญ่เลย 4-1 ว่ะ 4-2 ว่ะ มึงตายวง